ครับผม I Meet Asset เป็นยังไงบ้างครับผม
เอ่อจริงๆแล้ว Siamese Asset เนี่ยเรามีโครงการหลายโครงการนะคะ
ค่ะอืม
อ่ามีทั้งเอ่อเอาเริ่มต้นคร่าวๆแล้วกันบริษัทเราวันแรกที่เรามีความตั้งใจที่จะมาเปิดบริษัทเนี่ยความตั้งใจแรกคือเราไปซื้อบ้านแล้วเสร็จแล้วอ่าเราก็นั่งคุยกันเราบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วเราทำได้ดีกว่านี้นะอ่านั่นเป็นไอเดียแรกก่อนแล้วก็เป็นที่มาว่าไปดูที่ดินอยู่หนึ่งแปลงตรงสุขุมวิท
อืม อืม
แล้วอ่าไปเดินเลือกที่ดินกันสองคนกับคุณขจรศิษย์แล้วเราดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราคิดว่าโครงการนี้น่าจะดีเราก็ตัดสินใจซื้อที่ดินซื้อแล้วด้วยความรู้ของคุณขจรศิษย์ที่เราอยู่ในแวดวงของผู้รับเหมาแล้วก็เป็นวิศวกรมาก่อนมีความเชี่ยวชาญเรื่องงานก่อสร้างเราก็เอาความรู้ที่เรามีนั่นนะคะมาพัฒนาโครงการแล้วก็ใส่ความตั้งใจที่เราอยากจะทำโครงการที่ดีเลือกวัสดุที่ดีแล้วก็ควบคุมต้นทุนโดยที่ว่าเราไม่อยากผลักภาระต้นทุนตรงนี้แล้วไปตั้งราคาขายที่แพงฉะนั้นเวลาเรา
ค่ะ
develop โครงการแรกตรงนั้นน่ะลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วจนถึงวันนี้ลูกค้าคนแรกที่ซื้อเนี่ยเราขาย แปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรปัจจุบันก็ขายเปลี่ยนมือนี้อยู่แสนประมาณแสนสี่หรือแสนห้าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โครงการตรงนั้นก็ยังได้รับรางวัลด้วยอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นพัฒนาของ Siamese Asset พอหลังจากโครงการที่หนึ่งเราสำเร็จเราก็เริ่มต้นใหม่ความรู้มันมันไม่ได้หมายความว่าณวันนี้เรามีความรู้แล้วเราเป็นคนเก่งแต่ทำยังไงเราจะแสวงหาแล้วก็เรียนรู้ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็พัฒนาโครงการที่ดี
ค่ะ
จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ค่ะเรามีโครงการที่ develop ไปแล้วน่าจะมากกว่าสามสิบโครงการนะคะในสามสิบโครงการนี้ก็แบ่งเป็นทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมมีทั้งคอนโดที่เป็น
ค่ะ
low rise ตึกแปดชั้นแล้วก็อาคารสูงเราก็ต่อยอดไปมากกว่านั้นอีกว่าเรารู้แล้วโน้ตฮาวในการก่อสร้างหลังจากเราเลือกใช้วัสดุที่ดีออกแบบหมายถึงว่าออกแบบการใช้เรียกว่า recycle reuse water เอาน้ำน้ำที่ใช้ในการล้างจานนี้มา reuse ใหม่แล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนมาถึงวันหนึ่งเราก็เริ่มขอ Green Certificate แล้วแล้วก็บวกกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องหาเทคโนโลยีใหม่อีกทำยังไงเพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยมีสุขภาพที่ดีคุ้มค่าด้วยการที่มาซื้อแล้วก็
ชุดกับรองเท้าแยกกัน
มีความสุขในการที่จะมาอยู่อาศัยในโครงการของ Siamese Asset
อย่าง
ฉะนั้นวันนี้มันก็เลยมีทั้ง อ่า หมู่บ้าน มีทั้งคอนโดมิเนียม
อ่าโอ้
มีโรงแรม มีร้านอาหาร มี อ่า
ค่ะ
สปาออนเซ็น มีธุรกิจ wellness ที่กำลังพัฒนาเพื่อทำเป็น nursing home อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคอนเซ็ปต์ที่เราชูว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ่า เริ่มต้นเลย
ให้กูช่วยก็
จากโครงการแรกเนี่ยค่ะ เรา เราออกแบบแบบที่มันเป็น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในชั่วโมงนั้นน่ะ
โอหันหลังครับก่อนก็ได้ลูก
มันไม่ใช่กระแสที่คนจะมาพูดเรื่องอะไรก็รักโลกอะไรก็เป็นโครงการสีเขียว แต่พอเรา ณ วันนี้เราขยายความคำว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นคือ เอ่อ เราเริ่มตั้งแต่กระบวนการออกแบบ ออกแบบยังไงเพื่อให้บ้านใช้พลังงานน้อย นั่นหมายถึงว่า ถ้าเป็นบ้านจัดสรรเนี่ย อ่า ลมธรรมชาติทิศทางลมหลาย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวซับให้
ๆ อย่างเหล่านี้ ก็จะต้องออกแบบให้รับลม
สวยขึ้นทุกวัน
เอียงบ้านยังไงเพื่อให้หลบแดด นี่ก็เป็นเรื่องการออกแบบ ส่วนการเลือกวัสดุ อย่างที่คุณกระจรศิษย์อธิบายไปก่อนหน้านั้นนะคะว่า เราจะต้องเลือกวัสดุที่มีกระบวนการในการผลิต อ่า material หมายถึงว่าวัสดุก่อสร้างเนี้ยใช้กระบวนการการผลิต ใช้พลังงานในการผลิตน้อย ไม่ผ่านกระบวนการที่ใช้ถ่านหิน อย่างนี้เป็นต้น เราเลือกตั้งแต่ประเภทวัสดุ อ่า พอเราเลือกวัสดุเสร็จ มันก็มาถึงเรื่องการนำมาใช้ยังไง ตามสิ่งที่เราออกแบบ หลาย ๆ อย่างประกอบกัน มันก็เลยเป็น เป็นบ้าน เป็นคอนโดมิเนียม หรือเป็นโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะอ่ะแล้วอ่ะจะจะสักตั้งก่อนค่ะ
อ่ะอาโป
<coughs> แล้วทางอาโปเราเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
กับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้
หนุ่มรักสิ่งแวดล้อม
หนุ่มรักสิ่งแวดล้อม
อ่ากับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าต้องไปนอนก่อน
เฮ้ยต้องมาอยู่ก่อน
ยังไงบ้างเล่า
เออ
เดี๋ยวหาว่าโม้ไงต้องแบบว่าไปอยู่ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สิ อ่าอ่า
ดีเรื่องการปรับอากาศดีเรื่องการป้องกันแสงแดดหรือคุณภาพเงี้ยดีไงเราต้องไปอยู่แล้วก็ในวันที่ไปถ่าย
อ่า
ที วี ซี อ่ะเราได้ไปลองสัมผัสแล้วว่าเออจริงๆเพราะว่าปัญหาหลักของห้องของห้องคอนโดนะปัจจุบัน ผนังเลยอะไรเงี้ยมันเบาแต่ที่นี่คือวัสดุโอเคเลยดีแล้วก็จริงๆคือประทับใจตั้งแต่ตอนที่ได้ไปไปไปคุยกับทีมไซมิสแล้วคุณชนนันทาตั้งแต่วันแรกว่าจริงๆมีความเชื่อเรื่องคุณภาพต้องมาก่อนแล้วเราค่อยเติบโตมาเพราะจริงๆ
อืม อืม
ทีมไซมิสเนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังโครงการใหญ่ๆอ่ะมาทั่วประเทศไทยจริงๆเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นแล้ววันนี้ก็
เออ
เขากำลังโตโตขึ้นในทุกวัน
เออจริงๆอาโปรู้สึกไงที่แบบว่าเขาสร้างแล้วแบบว่ารักสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย
อืม
ผมว่ามันดีนะ
คนคน
เพราะคือจริงๆเวลาที่เราเราเข้ามาในเมืองใหญ่อะไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกอะ
อ่า
เราจะรู้สึกว่าเอ้ย ความเป็นธรรมชาติมันหายไปการที่สร้างตึกเยอะมันทำลายสิ่งแวดล้อมไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเขาพยายาม เหมือนทำให้กระบวนการในการก่อสร้างทั้งหมดอะ มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สมมุติใช้หนึ่งอ่าฝุ่นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ลดเหลือหกสิบอะไรเงี้ย เพื่อที่ทำให้เออมันมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆอ่ะ
อืม
โปดีใจไหมที่เขาเลือกเรามาช่วยกันขับเคลื่อนในโปรเจกต์นี้กับคอนเซปต์นี้
โอ้ยดีใจมาก และดีใจที่สุดคือเขาได้อยู่ฟรีด้วย
เออเล
เอาจริง
ประทับใจตรงนั้น
ิศ
อ๋อแล้วเราก็เลยไปอยู่เลย
เฮ้ย ไปอยู่เลยแล้วเราบอกว่าเราเราเราขออยู่หลาย
เออ
ๆ ที่นะเพราะเรา
ไม่อยากเก็บไปเรื่อยๆ
เราจะได้รู้ไง
อ๋อจะได้ test ว่าตรงไหนมัน
เออ
ใช
เออ
ดีที่สุด
่
อ่าอ่าอ่า
ขนาดหลาย ๆ คนน่ะเขายังต้องเช่าเพื่อไปอยู่ก่อนก็จะได้รู้
อ่าอ่า
อ๋อ เรา happy ตรงนี้ มันลงทุนเยอะนะ
พอเราไปอยู่หลายๆที่แล้วเราเห็นยังไงบ้างที่มันเหมือนตรงกันรู้สึกว่าเออมันเป็นตรงคอนเซปต์ที่เขาตั้งไว้ทีแรก
กำลังจะเข้าไปกำลังจะเข้าไป แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่
เออ
เออ
อย่างที่เรียนตรงตรงบนเวทีเมื่อครู่นี้ค่ะ เริ่มต้นเลย ก็มาคอนเซ็ปต์แบบ basic ก่อน น้องๆ marketing ก็จะเลือก เลือกพรีเซนเตอร์มาให้ผู้บริหาร
ค่ะ
ลึกๆแล้วผู้บริหารไม่ได้มีความรู้ว่าพรีเซนเตอร์ท่านไหนเหมาะกับคลิกตรงกับความเป็น Siamese Asset เราหรือเปล่า ลึกๆเราไม่รู้ พอถึงวันหนึ่งอ่ะเราก็เลือกจากความหล่อก่อน
เอา
เพราะเพราะอย่างแรกเราเห็นหน้าตาก่อนถูกไหมคะอ่าเราดูรูปความหล่อก่อนอืมใช่ด้วยหน้าตาของอาโปนี่เขามีจะเป็นคนไทยก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ่า
จะเป็นคนจีนก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นผสมผสมแบบแลดูอินเตอร์ด้วย
เออ
แบบจะแบบเป็น
ไม่
นานาชาติ
เออ
อโปยืนได้ไหมลอยยังลูกจับอโปไว้สิ
เออนะคะ หลายๆอย่างหลายๆหลายๆอย่างผสมกันเราก็เลยบอกโอเคแต่การที่เราจะเลือกท่านใดมาเป็นพรีเซนเตอร์เราอยากได้พูดคุยกับเขาว่าเขามีแนวคิดยังไงอ่าเขามีความเข้าใจใน
ร้อยแล้วครับร้อยแล้วครับ
Siamese Asset แบบไหนยังไงก็เป็นที่มาค่ะก็มาเจอกันที่ร้านอาหารมารีกีมา
อื
ครับ
ม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็อ่า
อ่ะ
พอได้ได้พูดคุยกันในวันนั้นนะคะเราก็คุยกันแบบสบายๆทานข้าวไปคุยไปอาโปเขาก็ชมว่าอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยไปเราก็ถามเขาในไลฟ์สไตล์แล้วก็ในมุมอาโปนี่เขาคิดยังไงเขาเห็น Siamese Asset เป็นยังไงเราก็ได้แชร์เอ่อเหมือน knowledge เอางี้แล้วกันความรู้ในฝั่งที่อาโปมีเขาก็เล่าอะไรในภาคของเขาให้เราฟังความรู้ในฝั่งของการพัฒนาโครงการการทำโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือวิธีการก่อสร้างวิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าให้อาโปฟังแล้วเสร็จแล้วเราก็บอกอาโปว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่พรีเซนเตอร์ท่านหนึ่งจะพูดความเป็นไซมิสได้ชัดเจน ควรจะต้องมาอยู่อาศัยจริงในโครงการ
อืม
แล้วเราอยากให้อาโปพูดมาจากเป็น inner
อืม
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
ได้ประสบการณ์แบบนั้นจริงๆ แล้วมันจะเป็น เป็น อ่า real talk อะเป็นความจริงในการพูดไม่ fake ไม่อะไร แต่ติชมได้อาโป ถ้าไม่ดีก็ <laughs> มาติชม
ครับ
เอออ่ะอยากให้อาโปพูดถึงภาพยนตร์โฆษณา
อืม
ที่แบบเอาน้องๆในค่ายมาเล่นด้วยเป็นยังไงบ้างในเนื้อหามันสื่อถึงอะไรบ้าง
เออ นี่ก็
ก็
secret เล็กน้อยเนาะ
ใช่ก็ก็มันจะเป็นการเล่าเรื่องราวว่าอยู่ที่นี่เอ่อคอนเซปต์ของ
เออ
Siamese อยู่แล้วเป็นยังไง อยู่แล้วรู้สึกยังไง หรืออะไรบ้าง อย่างเช่นแบบที่เล่าไปข้างต้นว่าแบบสงบ รู้สึกว่าสบายง่ายหรือแบบมีคนดูแลอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของในซีรีส์ต่างๆที่เราจะได้ดูครับ
อืม
ลองติดตามว่าใครจะมาอยู่ในเรื่องกับโป เป็นคนที่คุณก็รู้ว่า
อ่ะติดตามได้ชมที่เอ้ยใช่ติดตามชมได้ที่ไหน
นี่ติดตามชมได้ที่ Siamese ครับผม รอดูว่า detail จะเป็นไง ติดตามนะจ๊ะ